Happy birthday to you อ่ะยาวไปพี่น้อง อาช้างทุกเชือกครับผมเข้ามาด้านในเลยนะครับมา
สวัสดีค่ะสวัสดี คุณพ่อคุณแม่นะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ก็
กินอาหารนะที่จัดเตรียมไว้ให้ครับผมนะครับมีผลไม้หลากหลาย
เรามาร่วมนะคะงาน
นะครับเลือกทานกินได้นะครับผม
เฉลิมฉลองนะคะ วันคล้ายวันเกิดของน้องบ่อพลอยนะคะ
วันนี้เจ้าของมันจะตื่นเต้น นิดๆนะครับ
เดี๋ยวไม่ควานนะนี่พี่ใบบัวอยู่ฝั่งนี้นะคะ
มีเพื่อนพ้องน้องพี่นะมีแม่ๆนะครับมาเป็นกำลังใจ
ก็วันนี้ช้างมาหลายเชือกมากๆนะคะ นี่นะคะโอ้เจ้าของวันเกิดแต่งตัวสวยๆนะคะ
ลงดนตรีเลยครับช้างทุกเชือกครับผม
โอ้ แต่ละเชือกมีแต่สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับน้องบัวพลอย
พี่ใบบัวอยู่ฝั่งนู้นนะ พ่อควานนะคะ น้องช้างเยอะนะคะ โอ้เจ้าของวันเกิดสวยมาก
ให้เจ้านั้นแข็งยาวให้เจ้านั้นแข็งยาวลูกป่าหน้าบ้าพากันสะออนผู้สาวพากันอ่อนซอนผู้สาวพากันอ่อนซอยสะอื้นสะออนนำกันเมิดหมู่ใครๆก็ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวที่บอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว อ้าวสิแปลให้ฟังบาดที่นี่ แข็งก็ให้จิตใจเข้มแข็งร่างกายแข็งแรง ใหญ่ก็ให้ใหญ่ในหน้าที่การงานมีเฮือนหลังใหญ่ๆยาวก็ให้อายุยืนยาวคือนางตายนั่นล่ะ จังสั่นบ่ ให้เจ้านั้นแข็ง
น้องช้างแต่งตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ
แข็งใหญ่
นะครับก็นะครับ สุขสันต์นะครับวันคล้ายวันเกิดนะครับของน้องบัวพลอยครับผมนะครับก็ นะครับวันคล้ายวันเกิดในวันที่ 19 นะครับมิถุนายนครับผมนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ครบ5 ขวบนะครับน้องบัวพลอยครับผมวันนี้ก็มาในชุดสวยงามทีเดียว <laughs> นะครับชุดเขาเรียกชุดอะไรแบบนี้ <laughs> สวยงามราตรีก็ว่าเนาะ แต่ชุดลิซ่าว่าสวยแล้วตัวนี้สวยกว่าอีกฮะชุดนี้สวยงามกว่าอีกนะโอ้โห โดดเด่นสวยงามมากมายฮะน้องบัวพลอยนะครับวันนี้ก็นะครับ พี่ๆนะครับแม่ๆพี่ๆนะครับน้องๆก็มาร่วมเป็นเกียรตินะครับกันเยอะแยะมากมายนะครับก็ช้างนะครับที่มา ร่วมนะครับกิจกรรมวันนี้ครับผมก็มีทั้งหมดนะครับ 46นะครับรายชื่อที่เขียนมาให้ครับผมก็จะมีพี่บัวขาวนะครับพี่นิ่งหน่องพี่จุ๊บแจงนะครับพี่อึ้งอ่างนำโชคพี่ยอดทองนะพี่สุพจน์นะน้องรัชตะนะครับพี่บัวบาน นะครับหญิงอึ่งนาโนนะครับพี่ชื่นใจครับผมน้องคำแพง
ทีมคุณแม่ FC มาเยอะเลยนะคะวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีนะคะเนาะ
นะครับพี่แสนคำนะพี่บุญมีนะครับแล้วก็พี่โมเมจ๋านะครับ
ครบรอบนะคะ น้องบ่อพลอยโอ้น่ารักมากๆนะคะ
พี่ทองคำทองแท่งนะครับพี่น้ำค้าง
ก็ขอให้น้องบ่อพลอยนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะเป็นเด็กดีนะคะ
นะครับพี่ไรมอนนะครับคุณแม่สายฟ้าแล้วก็พี่ไอด้านะครับน้องถุงเงินนะครับพี่
เป็น เด็กดีนะคะ ของคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะแล้วก็ของพ่อควานแม่ควานนะคะ
แสนคูณนะครับน้องน้ำฝนนะครับ คุณแม่ละอองดาวครับผมแล้วก็
เจริญรุ่งเรืองนะคะ นี่ดูคุณตา
เสียน้ำเพชรครับผมพังน้องครีมท่านปู่ทองคำครับพลายแป๊บซี่นะครับน้อง พลายตะวันนะครับน้องทวีโชคนะครับน้องคำคูณนะครับพังสร้อยเพชรนะครับพังดอกแก้วนะครับน้องงามโชคพลายบัวบานพลายบัวบานลีโอครับผม แล้วก็นะครับพังหญิงนิ่มนะครับพลายอาร์มนะครับพังจันฉายนะครับพลายนพเก้านะคุณยายบัวรอยนะครับพังใบบัวนะแม่หมวยแล้วก็ แม่บอเงินนะครับพี่บอทอง พี่ออมทองแล้วก็คุณยายวรรณานะครับคร่าวๆครับผม
เดี๋ยวไปดูพี่ใบบัวกัน
น้องสุภาษาน้องวันดีแล้วก็ น้องแอนรถถังด้วยนะจ๊ะโอเคเพิ่มมาอีก3 ชื่อครับผมขอบคุณครับโอเคครับผมนะครับทีนี้ก็ให้
ก็ยังไงเดี๋ยวก็ขอให้น้องบัวพลอยนะคะ
น้องช้างของเราครับผม นะครับ กินอาหารตัวยาว
สุขภาพแข็งแรงนะคะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
นะครับ ตามสะดวกตามสบายนะครับให้กินอย่างอร่อยอร่อยก็แล้วกัน
มีความสุขมากๆนะคะเนาะเดี๋ยววันนี้แม่ควานขออนุญาตนะคะ
นะครับโอกาสดีๆนะช่วงนี้ นะครับถือว่า
จบคลิปนะคะ
เราได้อิ่มนะครับอิ่มแล้วก็
ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ
แม่ๆนะครับ FC ที่มาสนับสนุนท่านก็เห็น
คุณพ่อคุณแม่ FC ด้วยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเนาะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ
นะครับภาพแบบนี้แล้วท่านมีความสุขมาก นะครับก็ต้องกราบขอบคุณนะครับคุณแม่ FC